ครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับอ่าสำหรับคลิปนี้ ก็สิมารีวิวงัวชุดเก่าแล้วครับพี่น้องครับอ่าแต่ความพิเศษไปกว่านั้นผมสิปรับลดราคาลงให้แล้วก็อ่าเป็นงัวเล่หลังส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการ เก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับอ่า บ่หลายใหญ่ห้างนะครับเดี๋ยวต้นคลิปสิเป็นราคายกเด้อครับพี่น้องครับ อ่าท้ายคลิปจังสิว่าแยกครับพี่น้องครับ อ่าในราคายกนี่มีแม่ลูกเมียอยู่สองโคมแม่ลูกผู้อยู่หนึ่งโคมครับเดี๋ยวพาเมืองโคมแรกนี่ก่อนครับ อ่าเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกอายุหกเดือน แม่ทับผ่านรอบได้สามเดือนแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองถือว่าแม่ขายับน้อยหนึงแหละครับพี่น้องครับ อ่าขายับก็บอกว่าขายับครับพี่น้องครับ อ่าก็ดีของโคมนี่ก็คือได้แม่พันธุ์สดๆแล้วครับได้ลูกไงเทียมแม่แล้วได้แม่ทับแล้วครับพี่น้องครับตำนี้กับขายับน้อยหนึงตอนออกตัวไปไปลูกไป แต่มองไม่เห็นหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็ประกอบด้วยแม่ลูกผู้คมนี่ครับพี่น้องครับเป็นง้อลูกแรก แม่สูงร้อยสามสิบบวกแม่โบดครบเครื่องด้วยครับพี่น้องครับลูกไส้อยู่เดือนแน่ๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น นี่ตัวแม่ครับแม่โบดครบเครื่องเป็นง้อแม่ไม้ครับ อ่าเราประกอบด้วยแม่ลูกเมียคมนี่แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกแม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ อ่า นี่ครับ เป็นง้อลูกแรกเช่นกันครับพี่น้องครับ ในราคาสามโคมนี่นะครับพี่น้องครับ เอาไปแค่สี่หมื่นห้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแค่ สี่หมื่นห้าได้ครับย่ำง้อหกโตครับ อ่าบันนี้ราคาแยกนะครับพี่น้องครับ อ่าโคมใหญ่นี่เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับขายกันถึกๆให้คิดน้อยคิดถึงกันมันเลยครับ อ่า แม่ลูกผูโคมนี่เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทพ่อครับ นี่เป็นราคาแยกนะครับ เมืองส่งแม่ก็ยังสิขึ้นนะครับโคมตัวนั้นตัวนี้ในคอครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปนำมือผสมเอาครับพี่น้องครับแต่เมืองอากาศก็ยังง้อขึ้นครับพี่น้องครับ สำหรับแม่ลูกเมียโคมนี่ เอาไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่า ผู้ใดซื้อได้ให้เฝ้าครับพี่น้องครับกับราคานี่นานๆที่ครับพี่น้องครับกับง้อสดๆครับพี่น้องครับง้อลูกแรกทั้งสามโคมครับพี่น้องครับ ยิ่งทันยกยิ่งสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับย้ำราคายกอีกทีหนึ่ง อ่าสี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับแม่ลูกสามโคม นี่ครับ ลูกแม่สองโคมลูกผู้หนึ่งโคมง้อลูกแรกทุกโคมครับพี่น้องครับ นี่มึงชัดๆครับพี่น้องครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเห็นคลิปครับพี่น้องครับ อ่าเลิกงานมา มาเห็นคลิปอยากได้ง้อไปเลี้ยงแต่ว่ายุ่งเทพอยากได้ไปให้พ่อแม่ก็โทรมาหาผมได้ครับผมจะส่งหอนหมอหอนซองผมก็ต้องเก็บเงินครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเบอร์ไทยคลิปที่หนึ่งศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ